สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นน้อยหน่าเพาะเมล็ดนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเราจะมาเสียบยอดหรือเปลี่ยนยอดจากต้นน้อยหน่าเพาะเมล็ดเนี่ยค่ะ ต้นสูงใหญ่มากเลยนะคะ ต้นนี้นะคะก่อนหน้านั้นก็คือเราไม่ได้มาดูอะค่ะ ไม่ได้มาดูปล่อยให้มันโต ก็เดินตรวจอยู่ในไร่เนี่ยนะคะ เดินตรวจในไร่เนี้ยไร่นี้ก็จะปลูกน้อยหน่าเพชรปากช่องอะค่ะ ทีนี้เราก็ไม่ได้มาเดินตรวจตาดูก็คือมันก็ไม่เป็นเพชรปากช่องนะคะ มันก็เจริญเติบโตเป็นน้อยหน่าบ้านนี่แหละค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเปลี่ยนยอด เปลี่ยนยอดพันธุ์ดีนะคะ เนี่ยค่ะวิธีการนะคะเพื่อนๆค่ะ จากต้นน้อยหน่าบ้าน น้อยหน่าบ้านต้นใหญ่แค่ไหนเราก็เปลี่ยนยอดได้ค่ะ เราอยากได้พันธุ์ไหนมาเสียบ แต่ที่ไร่นี้ก็คือเราจะเสียบเพชรปากช่องนะคะ เปลี่ยนยอดเป็นเพชรปากช่องเนี่ยค่ะ วิธีการทำได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะอย่างนี้ละค่ะ โตรัดคิวค่ะ ตอใหญ่ขนาดนี้ เอายอดพันธุ์ดีมาเสียบ เอายอดพันธุ์ดี เอาเพชรปากช่องมาเสียบ โตไวแน่เลยค่ะ โตไวแน่ๆเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะดูค่ะ ไม่ยากค่ะ เสียบยอดไม่ยากเลยนะคะ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหน อยากที่จะเปลี่ยนยอดนี่สามารถที่จะเข้าไปดูการทำใน YouTube ได้นะคะ เปลี่ยนยอดเราพอใจอยากจะเอาน้อยหน่าพันธุ์อะไรมาปลูก หรือมาเสียบยอดอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะทำได้ทั้งนั้นค่ะนี่นะคะแล้วก็พันมันจะได้เนื้อมันจะได้แน่นติดสมานกันดีค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆไม่ยากเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์นะคะ ที่ไร่จอมแสงของเราจำหน่ายน้อยหน่าหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะฝ้ายเขียวเกษตรเพชรปากช่อง แดงอิสราเอล ลู่จุนสือ ต้ามู่ ทั้งตัวเก่าตัวใหม่น้อยหน่าสับปะรดฝ้ายแดง แดงอิสราเอล เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ทักแชทมานะคะ ที่ไร่จอมแสงของเรามีน้อยหน่าจำหน่ายหลายสายพันธุ์ค่ะ สั่งจำนวนน้อยก็ส่งใส่ตะกร้าได้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะวิธีการส่งใส่ตะกร้าได้นะคะ 10 ต้น 20 ต้น แต่ถ้าเกิน 50 ต้นก็ต้องเช่าโลพาเลทของไปรษณีย์ค่ะ ส่งไปให้เพื่อนๆ เหมือนที่ทางไร่เคยส่งไปให้เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ไม่ยากค่ะเพื่อนๆ คะ นี่ค่ะ อยากได้พันธุ์ดีพันธุ์ไหน เอามาเปลี่ยนยอดให้พอใจเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยว <coughs> ประมาณสักเดือนหนึ่งเราก็จะมาเปิดถุง ถ้าแผลมันสนิทแล้ว ปล่อยทิ้งไว้อีกประมาณสักปีหนึ่ง รับรองค่ะ ต้นโตแข็งแรงค่ะ โตรัดคิวด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ คะ ที่ไร่ของเรามีน้อยหน่าจำหน่ายหลายสายพันธุ์มากเลยนะคะเพื่อนๆ ค่ะ รับประกันพันธุ์แท้ค่ะ น้อยหน่าพื้นถิ่น ยังไงวันนี้พาเพื่อนๆ มาดูเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ สมาชิกท่านไหนสนใจต้นพันธุ์ก็ทักแชทมานะคะ วันนี้พาเพื่อนๆ มาดูการเปลี่ยนยอดน้อยหน่าเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ